I ain't pitching up. I know that you wanna start. We got our problems, love you, but I just need tonight.
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะพามาแต่งหน้าตัวละครนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้เลือกตัวละครมา1ตัวค่ะ ที่ตัวเองชอบหรือคิดว่าน่ารักที่สุด และให้กดอัดวิดีโอหน้าจอนะคะ เป็นเวลาประมาณสัก 20-30 วิก็พอแล้ว เมื่ออัดวิดีโอหน้าจอเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่โปรแกรมตัดต่อค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้กดไปที่เครื่องหมายบวก1ครั้งนะคะ เพื่อเลือกวิดีโอที่เราต้องการ แล้วก็กดไปที่วิดีโอค่ะ แล้วก็เลือกปรับขนาดความกว้างของหน้าจอนะคะ จะเลือกเป็นขนาดของ TikTok ค่ะ เสร็จแล้วก็กดไปที่ layer ตรงด้านล่างนะคะ เพื่อปรับขนาดให้มันเต็มหน้าจอค่ะ ก็จะกดขยายขยาย เอาแต่หน้าตัวละครประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้ใกล้กว่านี้ก็ซูมหน้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเอาประมาณนี้ก็พอละ จากนั้นก็จะตัดให้มันเหลือสักประมาณ 20 วินะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อัดมานานเกินไป ส่วนท้ายไม่เอาก็ลบออก แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกไว้เลย เดี๋ยวเราจะไปอีกแอปหนึ่งกัน ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแต่งในแอปนี้กันค่ะ นี่เมื่อกดเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เลื่อนไปทางขวาค่ะ จะมีคำว่าตัดต่อวิดีโอกดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราตัดไว้จากแอปที่แล้ว เลือกไว้แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดูแถบด้านล่างขวามือนะคะ ให้เรากดคำว่า Retouch เราจะเลือกไปที่ Make Up เพื่อแต่งหน้าตัวละครนะคะ อันนี้จะเป็นแต่งหน้าแบบครบเซตให้เราเลือกได้เลย ตัวนี้เหมือนดูไม่ค่อยออกเลยว่ามันแต่งแล้ว แต่มันก็เห็นอยู่นะ ดูสังเกตจากลิปสติกมันจะเปลี่ยน ลองกดดูทีละอัน ถ้าไม่เลือกแบบครบเซตเราก็แต่งทีละอย่างก็ได้ นี่จะเป็นอายแชโดว์ เลือกสีตา เลือกสีลิป แล้วก็เลือกคิ้ว แล้วก็ contour โอเค เมื่อแต่งเสร็จแล้วเราอยากปรับเค้าโครงหน้าของตัวละครเราก็สามารถปรับได้ เช่นอันนี้เราอยากปรับจมูกของตัวละครให้มันแหลมขึ้น แล้วก็กดปรับได้ เนี่ยลองเลื่อนดู ก็ลองปรับตาให้ตาโตขึ้น เลือกโค้งหน้าให้มันแหลม ทำให้หน้าเรียวก็ได้ อันนี้ระดับความสูงของปาก โอเค แต่งแค่นี้พอนะ เหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนเลยอะเดี๋ยวลองเอาตัวอื่นก็ได้ ถ้าเกิดตัวนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยออก แล้วก็ลองกดมาที่ตัดต่อนะคะ กลับมาที่เดิมลองใส่ฟิลเตอร์ดู ลองเปลี่ยนสีภาพเนี่ยเลือกเอา มันก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงเนาะ โอเคค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ส่วนใครที่อยากให้แต่งตัวละครไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดู
Girl, you see, it's up to me.